ดีป่าลุง
จับปลาคอมาผ่าคนนี้เลยจะเกิด
เห็นอยู่เลย ป้าทุกแกงหน่อไม้โคตรอร่อยเลยสู
ปลาเขา
ขี้ยาจำที่ซื้อ เมื่อเราอยากได้คนตก
เอามาตักกับวงมาก่อนเด้ออยู่บ้าน
เออ
เอาหัวไป หัวมาเอาไปกับเขาหุ้งกินอยู่
เร็ว เร็วมา
ฮะ
ไปเอาของ
ครับดีหน่อยเอามา
จะหน่อยมาเขาหุ้งสิ
ก็แม่แขกมาเอา
แม่เมื่อเขาหุ้งนะแม่
ครับ
จำมันสิได้กินเจ้าน้ำข้ารถจืดผัดกินข้าวช่ำ
ในวัดเตอร์โอ้ย
เต้นนี่ครับบุกบุเป็น
ใต้ของขายดีบาชินี่จะกินยังไงมาแต่
แต่มันก็เพาะเขาไม่ได้กินมันต้ม
มีสร้างให้ตื่น9 โมง
ทูนะ
เออ9 โมงก็นอนตี 4 ครึ่งเกือบตี 5
แม่นบ่
สุนัขมันขึ้น
เออ
มันไม่แย่ไม่แย่อยากกินน้ำแล้วปลูกหาสุขภาพให้เรากินซะ
นะ
ทำดูมือ
มันบ่เหมือนมันนอนในโทรศัพท์แต่มันรับไปเลย
น่ะ
มีแต่บักแขกนางบักหาแทกก็ว่าให้กิน
เราปลูกหาแล้วว่าเราอยากนะ
แต่ก็ตอนนี้นะเช้าให้กิน
ดูจะถอบ่หนัก
เออ
เอาถอนหน่อยๆให้เรากิน
ทอทุกคนก็จะ
ถอนมนั่น
ไป หาหันมันบุ่มบีบแล้วเสือแล้วดูถ้าบ่ขึ้นครับ
เอาถอนมนั่นแล้วมันจะงอ
คอแห้งได้ฮะน่ะอยากกินน้ำนะ
พอแล้วเอามาผักเวียนนะพี่น้องเอ้ย
เร็วๆซินหิวข้าวแล้ว
บริวารแต่สิ้นแล้ว
พักก้อนก็ลูก
ไปหิวคือกันแล้ว
มาเด้อพี่น้องเอ้ยพักเต็มถาด
สบายดี
พักไผ่พักอีฮีนหรือว่าพักโต๊บเนาะ
นี่แกงไก่
ลุงสาว
ไปไปสู้
คงจะทำก็แบบ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวงแล้วก็เห็ดเพาะนั่งเลย
นั่งนั่งนั่ง
โอ้เจ็บก้นดิ เปลี่ยนเพียงกว่าเพียง เขาขึ้นอะไร
กระเทียมผู้เฒ่าเป็นเฒ่าจะก้องนั่นแหละว่า แต่น้อยๆคือว่ามาดูอยู่
ไม่แต่ยังหน่อยกดมันยังสำกันใหญ่ๆมากแล้วกดนัวสำกัน
มาเสียงเอาไปไปเห็ดเสือก็ตมอยู่
ล้ม มันคือสื่อ
นี่ผมกินบอก
ไอ้น้ำบอกกินเดี๋ยวนะ มันไม่แห้งหรอกหยาได้
พักนี่
ตัวพักแหวนเอาสินะ
มันงมไปงมหอยได้ด
ไม่ได้มาสิแยกล่างตอนนี้
โอ้คนอาจิรอเนี่ยมันผัวปะ
อามินมันจะไปใส่ลาบเท่า
รวมตัวหมดเอาไปเบอร์อะไรนี่
แยกล่างไปงมหอยเด็กอะแยกล่างไป
ไปมาดามเทเข้าไป
อย่าไปใช้คาแล้วไปฮะ แล้วไปแท็ก
เข้าไปนั่งนั่น
ำงมหอยก่อนก่อน
ตรงนี้นั่งหนึ่งก็ได้เนี่ยทางน้องซินนะ
เออ
จานใส่เขาเก่า
ปลาตัวพักแหวน
คุณอาสอนเขาเบอร์ละติ
บ่วงเบิดจะบ่
เด็ดนี่
นี่ฮะเต็มอยู่เรื่อย
ปลา
พักแหวน
ผู้บ่าวน้องมากินข้าวหน้ารถ
นอกน้องไว้นอก
ผู้บ่าวน้องก็ยังวะ
ผู้บ่าวน้อง
อืม
อันนี้ก็น้องชายน้องชาย
อีร้อยมันก็ย่ามาที่หาข้าวบักแวมันตีดกันนะร้อยมันก็ย่ามาแล้วพี่ กินมันเบิดในข่าวนะน้องสาลาว่าสิได้หนึ่งใหม่มาแรง
มันจะชื่อมันเขาเรียนอะไร
น้องแทนแทนคน เขามันอยากซื้อมันไป
สลองกันตู้เย็นใหม่พี่น้องเอ้ย
เรื่องข่าวเผื่อเรื่องเรื่องมาดอกกินข้าว
โอ้ย
ไอ้ดำจะบอกกินบ่
ลูกชายเจ็ดลูกชายหลาเจ็ดโอ้ยบางนู้นบางครั้งมันเลียบางโอ้ย เลียบางหนาแม่กินผักแหวน มันไปอยู่ตรงนี้ปะไป
ยำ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 
กินของไอ้เติ้ลกินของ
ยำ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 
น้องกินแบบกากัน
แล้วจะสดจงข่อยบุกิน
นางบดามือได้นางเอาปากหาบไปได้นาง
ผักแหวน แซ่น้ำเกลือข้างในเด้อพี่น้องจ้าปลอดสารเนาะ
กินได้ไปไปลาว
ว่า อัน ไอ้ว่าไผมาลกหญ้ามื้อละร้อย
บ่เอาลายดอก
สองคนกับสองสุด
ปลาแท็กป่ะลงไห้หนึ่งถ้ากับไปทางงมหอยอย่างเอามาอยู่งั้นครับ
เออ
บริเร็วง่ายต้นให้หนึ่งนะ
ไม่
ก็บ่ได้หลายคนหมู่นี่แหละ
มือหนาก่อนจ้ะมือนี้ไปงมหอยก่อน
เจ้าสิว่าแล้วก็เจ้าพา เขาไปหอดไฟเลย
เมื่อคนที่ทอด
ดำดำ
มือนะ
ไปเอาแบ่มาให้เขาฮบไปเลยเร็ว โอ้เพิงอยู่ซะเฮ้ย
ไปอยู่โมงเนี้ย
แบะน่ะได้แบะเถา แบะจ่อย มันดอก
พอดีแล้วมันมามื้อนึงก็บ่ได้ลกหญ้าได้ครึ่งมื้อก็50 บาทเท่านั้นแหละ น้องแน่นแม่แกงกับป้าแกงไผแซ่บ
ป้าละแกง
ฮะ ประเทศ
ประเทศเรามีแป้งนัวเพียบพอ
ประเทศแกงแซ่บบ่ยังเข้าไปใกล้ๆยังเข้าไปใกล้ๆน้องแน่นกินอะไร
เขาบอกอีเกินเนาะ
เติ้นครับ
เป็นไหม แฮม
อย่าให้มันใหญ่เอาไว้ได้อย่าจุ๊บทำไมให้มันกินน่ะนะ
นางในตากบอก
อืม
ดูทำไม
แฮมหน่อย
ไปที่ปลาลุงไม่ลูก
แฮมหน่อย
ผักแหวนผักตบ แม่น้ำโอ้ยผักตบเต็มแม่น้าเฮาเดี๋ยวนี้นะโพดโพ
ตบมา ผักไผ่ ผักอีฮีน
ไอ้
มันสิดึงง่ายได้ไฟหิน
บอกคุณเอา ไอ้ตัวน่ะ
นี่นะหักกันบักลายหนึ่งลัง
เอามาเบิ่งโนโนผักอีฮีนนี่ มารีวิว
ไผ่หินเดี๋ยว ตะกี้น่ะอยู่นางเนาะร้อยหมักเบิ่งนางแล้วก็เจ้าซานกระต่านะว่าซู
ผักอีฮีน
คนอ่านบ่ ผักตบบ่
สามารถกินได้เลยเพราะว่าบริสีดยา
แม่น
ยา ฮัลโหล
น้องน่ะอันน้องมิ้นบ่กินบ่ ป้าดมินนี่อิ่มละ
อืม
ทั้งเงิน
ยิ้มยังอ่ะนะ
ดีโดทั้งขนม
อ๋อเห็ดพอจะคือเห็ด
อิ่มไหม
อ้าเขาเบื่อ
พอ
ก่อนจะ
แซ่บเลยมาเด้อ
คิดว่าไง
<coughs> กระเบือบ่ก่อนใหญ่ก็ได้
กดไลค์กดแชร์
เอาเลยไปเริ่มค่ะ
กดส่งดาว อุ้ยรับชมจากสวีเดนจ้า สวัสดีจากทางสวีเดนนะเด้อ
ที่เกาะสามทีเลยจะตกใส่กันเนาะ
เขาบริลาย
ยังก็ไปอีกน้องแน่นไอ้แค้นยังก็ไปให้เลยเศร้าเอื้อยอีกลูก
กดไลค์กดแชร์กดส่งดาวกดหยังกัดกด
ให้น้องแน่นมันยังก็ไปนะ
หยังกดกดโดด
อืมพอ
บางลง
ยังก็ไปอือ
ฮ้อนเด้
ตามเย็นก่อน
สาวคืออีแม่นะบ่ อีแม่น่ะสาวหากินแต่ตอนน้อยๆ
มันหอด ตามหาเห็ดปวกอะไร
เฮ็ดปวกก็ออกตลอดปีว่าเฮ็ดเองมาได้กินหลายเทื่อแล้ว
ครับผม
อืม
ออกเธอเกิดขึ้นเท่านั้นนะ
อืม
บ่หักบ่มันบ่ร้ายมาปินเลย
แล้วจะได้บ่ร้อยแบบว่าออกเทื่อหนึ่งก็ได้แกงเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วก็เบิดไปสินะ
บางคนเขาใบแก่ครับ
มึงอย่ากินหลายเดือนมันสินักท้องจมน้ำ
อืม
จะไรเรียบร้อยบ่ได้เนาะ
อืม
จมน้ำ
ต้มน้ำซุปกระแบะการขึ้นในเกมนะ
อืม <coughs>
สวัสดี สบายดี
ทุ่งนาสีเขียวจ้าพูดพี่น้องเอ้ย
แต่เขากินแน่ ในการทั้งปีเป็นสีฟ้า
ผู้ใดอยากได้ผักแว่นก็
แซ่บเลยครับแกงหน่อไม้
มาเอาอยู่หน้าเฮาได้เด้อพี่น้องจ้าผักแว่นผักไผ่เนาะ
แซ่บแบบ
ผักตบ
ค่าโลกให้กำละ20 บาท
เอาเคยล่ะยังเข้าไปเคยล่ะคุยคำเมียน่ะเคยล่ะ บ้านเจ้าห้องผักแว่นคือกันบ่หรือใดบ้านผู้ไทยน่ะ
ผักแว่นคือกัน
ผักตบเด้
บ้านไอ้แคนมีผักกระจกบ่
อยากดีน้องแน่น
แม่ยังเขาลูก
เรียนครับ
ผักแว่น
กินอะไรโลดบ่ต้องห่วงว่าป้าสิอึดข้าว
นะเก็บส่งไปห้อง
เบิดสมัยอึดข้าวแล้วได้คุมื้อเนี่ย
เป็นแซ่บเลยครับแซ่บโคตรแซ่บ
มันรู้ตัวตาอีด่านะมั้ย
บ่ได้ฮ้อนเลย ลมเย็นดี
ไปจมได้นอนเตียง ที่คิดทางนอน
บ่ได้มีเศษเหล็กขาย
นะ
เขาจะมาซื้อเศษเหล็กเด้อ
มีอะไร
มีอย่างนั้นมันทำบุรายกันเลยบอกขาย
โอ้
โค้งรถแน่นเครื่องเสียงอ่ะ
คือบ่ขาย
ยันมันบจุบ
แอม
โอ้ย
ทุบ
แบบน้อยๆอันนี้
เดี๋ยวนั่น เห็นรถจากคันหนึ่งเห็นบ่อยู่ในป่า
สั่งงานขางเตียงลบลบ
อืมลมมันหน่อย
มันจะห่างนะบอก
เออ
ทำมีเมีย
จุบบ่จ๊ะ
เวลาเติบได้พันนะ
ข้าวข้างเลยนะนี่
เขาให้ 350,000
ลมมันแห้งเด้
เขาซื้อเป็นโล
โอ้ มันซื้อเป็นโล
บ่เป็นโลเนาะเขาของชาวเอื้อนี่เขาให้350,000
รถห้างอีเอื้อยนะให้350,000
พันในเหล่านะ
เออ
ว่ามันกูสมัครนะ
เขาบ่ได้ให้เป็นโลเลย
มาดาม
ตามแทนมาดำ
บ่มาดามเมื่อยว่า5,000ก็บ่ขายค่ะว่า350,000
นางอยากขาย5,000แต่เขาสิซื้อนาง350,000 แซ่บ
ขายบ่ได้เรียกมูลมัน
มูลมั่งสังกยานแม่เศร้าแม่เศร้าเอื้อยพี่น้องเอ้ยจากรถจักรนะ ตอนนี้มันกำลังจมดินลงน้ำมือนะฮะ
เราขี่ไปซ้อนตัวเฮาตั้งแต่ม.1จนจบจนเฮาจบม.4รถคันนี้นะ
บ่
ขึ้นมากอกก็จะไม่จักเถือ
คัน
ย้อนรถคันนี้ได้ หีบลักไปโลกเขาเนี่ย
อาจารย์คิดบ่ซ้ำกอกสุนะ
การยิบเลย
มาหลับไปคายหรือสู้
ขณะผาลบมันยังดีแท้ๆตัดไปไว้เห็ดเรือลอย ปิดน้ำนะ
เวลาเข้าโรงเรียนแล้วเอิ้นอาจารย์บ่เวลาเลิกเรียนเลยเอิ้นลุงบ่หรือแนวใด
อาจารย์ของเขา
อาจารย์คือเก่าบ่
อาจารย์เป็นลุงลุงเป็นอาจารย์เฉพาะเราจังซ้ำมากอก
ลุงแล้ว
คันออกจากนอกโรงเรียนเอิ้นลุง
กันมาเฮือนเลยเอิ้นลุง
อะตะอีหำเต้นครับ
เมื่อลุงแต่เวลาสอน
สดได้ร้านกว่าสูหน่อไม้นะ
ซินผู้มักผักกะแยงนะป้าตักมาเบิดนะ
เอาบักดำมึงบอกกินดิดำ
แล้วดึงหูเฮาไปเด้อ
ด
ห้องเฮียนบ่ได้แล้วก็ดึงนะ
เฮาบ่อยาก เฮาอิ่มเลย
ำมึงบ่อยาก
กินมาอยู่บ้านนางสีเขียวกินจนบ่อยากพี่น้องน้องดำนะ
ไอ้ดาวเขายังไม่ได้กินน้ำใจข้าวเลยตับมาม่า
อย่าให้เฮากินทองบวก
มาดามเมื่อยกูอยากบ่ได้ไปใส่อยู่บัดนี้เรื่อยมื้ออื่นจังไปซะ
เฮาเดียวสิได้เงิน
ไม่ทันแล้วเน็ตไม่มีแล้วไม่มีเน็ตลงแล้ว
แต่เรามึงสิไปงมหอหรือมึงสิไปหาเห็ดหรือมึงจะขุดจิเหล่าหรือขุดจิโลกหญ้าบัดนี้นะ
เอาเบิร์ด
น้อย
อย่าง
น้อยลองดูน้องดูน้อง
แยกล่างบางงามเหียหยังนะ <laughs> งามขี่คอไอ้ต้นนี่ว่าครับ
ไอ้ต้นยุ่มไอ้ต้นทำน้ำมันยุ่ม
ต้นมันเป็นต้น
เออไอ้ต้นไอ้ต้น
เออเล็บนะเฮ้ยน้อย
โอ้ยไงยม
เออข้างซ้ายนะข้างเอิญกับวายุมนะ
อุ้มไอ้
ข้างซ้ายในขั้วเสร็จ
มาดามแซ่บไหมหรือยังไง
แซ่บครับ
เอาเรื่องจริง
ไม่ได้ปัญหาอีเขาอุ้มปัญหาไม่ได้ปัญหาดึงอ่ะ
เอาเรื่องจริงแซ่บหรือไม่แซ่บ
เรื่องจริงก็แซ่บ
มื้อนั้นก็มื้อนี้ก็ได้ ใส่ปูพูน้ำเย็นแค่รถ
มือนั่นบอก
มาดูต้นจอตัวนั้น
มือนั่น
ล่างสกอน
กินนี่นะ มือนั่นก็แซ่บ
กูก็ละติดไป
เห็ดยังบ่
สวัสดี
มื้อนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
Hello enjoy
ทำทีทำ